วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสิบสี่ นายสุรชัยเอี่ยมวชิรกุล ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ขสมก.เปิดเผยถึงกรณีที่สื่อมีการนำเสนอข่าวและแชร์คลิปพนักงานขสมก.ล้มลงกับพื้นภายหลังเข้ารับการฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิดกลางบางซื่อว่าคลิปดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมานายอาทรถิ่นรัตน์อายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารสาย หกสิบสอง ของขสมก.ได้เดินทางมาฉีดวัคซีนที่บางซื่อหลังจากฉีดและนั่งพักรอดูอาการครบ สามสิบ นาที จึงเดินออกจากอาคารเพื่อขึ้นรถกลับสำนักงานปรากฏว่าเกิดเป็นลมล้มลงจึงนำตัวส่งสถาบันประสาทวิทยาทั้งนี้จากการตรวจสอบประวัติล่าสุดทราบว่าเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานายอาทรเคยเข้ารักษาอาการโรคลมชักที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์จนอาการดีขึ้นแล้วกลับมาทำงานโดยที่ไม่ได้มีการกินยา นายอาทรมีโรคลมชักเป็นโรคประจำตัวอาการล้มลงนั้นเป็นผลมาจากโรคลมชักไม่ใช่ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโดยขณะนี้เราส่งนายอาทรไปรักษาที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ที่เคยรักษาอยู่อาการดีขึ้นตามลำดับผู้สื่อข่าวรายว่าวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนายอาทรได้อัดคลิปชี้แจงว่าสาเหตุที่เข้าโรงพยาบาลไม่ได้เกิดจากผลข้างเคียงฉีดวัคซีนแต่เกิดจากโรคลมชักซึ่งเป็นโรคประจำตัวกำเริบเนื่องจากไม่ได้รับยามา สามถึงสี่ เดือนรวมทั้งยังขอบคุณหัวหน้างานและทุกคนที่แสดงความเป็นห่วงด้วย